ค่ะ สวัสดีนะคะ เด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับครูรัตติการสันทัดนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนเรื่องอุณหภูมิและหน่วยวัดอุณหภูมิกันค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปศึกษาพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ เราบอกว่าสิ่งที่ทำให้เราทราบว่าสสารนั้นร้อนหรือเย็น เด็กๆจะเรียกว่าอะไร เด็กๆบอกว่าการที่เราอยากรู้ว่าสสารชนิดนี้มีความร้อนหรือมีความเย็น ซึ่งเราจะเรียก ขั้นตอนเหล่านี้ว่าอุณหภูมินั่นเอง เพราะฉะนั้นพอเราพูดถึงคำว่าอุณหภูมิ อุณหภูมิคืออะไร อุณหภูมิก็คือสิ่งที่ทำให้เด็กๆเนี่ยรู้ว่าสสารมีความร้อนหรือมีความเย็น เช่นวันนี้นะคะ เราออกไปด้านนอก แล้วเราเจอกับอากาศที่ร้อนมากเลย นะคะ ก็แสดงว่าวันนี้ อากาศข้างนอกมีอุณหภูมิค่อนข้างที่จะสูงนั่นเอง พอเราบอกว่า พอเรารู้แล้วว่าอุณหภูมิคือตัวที่มันบอกความรู้สึกร้อนหรือความรู้สึกเย็น พอความรู้สึกร้อนหรือความรู้สึกเย็น มันก็จะต้องมีหน่วยวัดอุณหภูมิ ซึ่งหน่วยวัดอุณหภูมิจากชั่วโมงที่แล้วที่ครูพูดไป ก็มีด้วยกันหลากหลายหน่วยวัดเลย ไม่ว่าจะเป็น องศาเซลเซียส องศาฟาเรนไฮต์ เคลวิน หรือบางทีก็เป็นโรเมอร์นะคะ ทีเนี้ยแต่ละตัวเขาก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศที่เขามีการใช้ แต่ละประเทศก็จะแตกต่างกัน แต่เวลาที่เขาหาค่ากลาง ของอุณหภูมิไม่ว่าเป็นเซลเซียส องศาฟาเรนไฮต์นะคะ หรือเคลวิน เขาจะมีค่ากลางของเขานั่นเอง ค่ะ พอเราพูดถึงตรงนี้แล้ว นะคะ ความหมายที่ครูบอกไป วันนี้เราจะมาเรียน เรารู้แล้วว่า ความหมายของอุณหภูมิก็คือสิ่งที่มันบอกให้เราทราบว่า สสารอันนั้นมีความร้อนหรือมีความเย็น ส่วนเครื่องมือที่ใช้วัดอุณหภูมิ เด็กๆรู้ใช่ไหมคืออะไร เราจะเรียกว่าเทอร์มอมิเตอร์นั่นเอง เทอร์มอมิเตอร์นะคะ ก็จะใช้สำหรับการวัดอุณหภูมิ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอุณหภูมิร่างกาย เขาก็จะมีเทอร์โมมิเตอร์ที่ใช้วัดอุณหภูมิร่างกาย เทอร์โมมิเตอร์ที่ใช้วัดอุณหภูมิทั่วไป เช่น อุณหภูมิของน้ำ อุณหภูมิของน้ำแข็ง ซึ่งเทอร์โมมิเตอร์ที่วัดอุณหภูมิของน้ำ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อนหรือน้ำเย็น มันจะเป็นเทอร์โมมิเตอร์ที่ให้ค่านะคะ แตกต่างกับเทอร์โมมิเตอร์ที่วัดไข้นั่นเอง ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละประเภท อันนี้คือรูปร่างนะคะของเทอร์โมมิเตอร์ ไอ้อันสีเหลืองๆคือเทอร์โมมิเตอร์ที่ใช้วัดอุณหภูมินะคะ มันจะมีตั้งแต่ 0 ถึง 100 นะ แต่มันก็จะมีฝั่งเซลเซียสกับฟาเรนไฮต์ อันนี้ก็จะเป็นของต่างประเทศที่นิยมใช้ แต่ของไทยก็จะเป็นแท่งยาวๆนะคะ มีตั้งแต่ 0 ถึง 100 องศาเซลเซียสนะคะ ต่อมาไอ้อันสีขาวๆนะคะ อันสีขาวๆคือ ปรอทวัดไข้หรือเทอร์โมมิเตอร์วัดไข้ ซึ่งเทอร์โมมิเตอร์วัดไข้มันจะไม่ได้เริ่มค่าที่ 0 องศานะคะ มันจะเริ่มต้นนะคะค่าที่ 35 องศา ไปนะคะ แต่มันก็ไม่ถึง100หรอก ไม่มีใครที่อุณหภูมิร่างกายจนถึง 100 องศานะลูกนะ ทีนี้นะคะ หน่วยที่วัดนะ อุณหภูมิเขาก็มีด้วยกันหลากหลายหน่วยเลย เช่น องศาเซลเซียส องศาเซลเซียสนะคะ ก็จะนิยมใช้ที่ประเทศไทยนะ ประเทศไทยจะใช้เป็นองศาเซลเซียสนะคะ ค่อนข้างที่จะมากเลย ต่อมา องศาฟาเรนไฮต์ องศาฟาเรนไฮต์จะเป็นหน่วยที่ใช้วัดที่ประเทศอเมริกา จาเมกานะคะ พวกนี้จะใช้องศาฟาเรนไฮต์ เคลวินก็จะเป็นพวกของอังกฤษนะคะ โรเมอร์ก็จะเป็นพวกชาวฝั่งยุโรป อันนี้ก็จะเป็นหน่วยวัดที่นิยมใช้ แต่แต่ละตัวเขาจะมีการหาค่าของเขาออกมา เช่นเราบอกว่า วันนี้นะคะที่ประเทศอังกฤษมีอุณหภูมิ 35 เคลวิน เอ๊ะ แล้วมันเท่ากับกี่องศาเซลเซียสของไทย เขาจะมีสูตรคำนวณของเขา ไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นองศาฟาเรนไฮต์เป็นองศาเซลเซียส องศาโรเมอร์เป็นเคลวิน หรือเคลวินเป็นฟาเรนไฮต์ หรือเคลวินเป็นเซลเซียส ทุกตัวเขาก็จะมีนะคะ สูตรที่หา ค่าเฉพาะของเขาโดยตรง ซึ่งเราก็จะได้เรียนรู้นะคะแล้วก็รู้วิธีในการแปลงค่าของเขานั่นเองค่ะเด็กๆ นอกจากนั้นนะคะเราบอกแล้วนะ การที่เรารู้อุณหภูมิ มันถูกนำไปประยุกต์ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันค่อนข้างที่จะมาก อย่างอันนี้นะคะ ร้านสเต็กชื่อดังๆเนี่ย เวลาที่เขาจะย่างเนื้อ เขาชอบกินแบบอะไรนะ มีเดียมแรร์ปะ ที่เขาบอกว่าด้านนอกเหมือนจะสุก แต่ด้านในคือเนื้อยังฉ่ำๆแดงๆอยู่ แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงนะคะ เขาก็จะมีการวัดอุณหภูมิของเนื้อ ว่าเนื้อตอนนี้มีอุณหภูมิเท่าไหร่ แสดงว่ามันสุกแล้วหรือยังนะคะ เขาตามร้านใหญ่ๆเขาใช้ตัวนี้ในการวัดเลยนะลูกนะ ซึ่งไอตัวที่เขาใช้เนี่ย เขาก็ใช้เทอร์โมมิเตอร์ โดยไอตัวที่วัดเนื้อปิเกียเราจะเรียกว่าเทอร์โมคัปเปอร์นะคะ ซึ่งเทอร์โมคัปเปอร์เนี่ยมันจะใช้วัดอุณหภูมินะคะ อยู่บนเตาย่างได้เลย อุณหภูมิมันจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่นะคะ ใช้บนที่ย่างบนเตาย่างได้เลย ไม่ว่าเขาจะเป็นย่างเนื้อย่างปลา ก็จะใช้เทอร์โมคัปเปอร์ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้นะใช้สำหรับการวัดอุณหภูมิบนเตาอาหารนะคะ หรือเตาย่างนั่นเอง นอกจากนั้นนะคะเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมันก็มีด้วยกันหลากหลายแบบเลย เทอร์โมมิเตอร์แบบแท่งแก้วก็คือวัดอุณหภูมิโดยทั่วไป เทอร์โมมิเตอร์แบบอินฟราเรดปัจจุบันเนี่ยนิยมใช้นะ ในการวัดไข้สมัยก่อนเราก็จะใช้ประหลอดเนาะที่เราเรียกว่าประหลอดในการวัดไข้นะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยมาใช้เป็นอินฟราเรดแทนนะคะ แล้วก็เป็นเทอร์โมคัปเปอร์นะคะ เทอร์โมคัปเปอร์ก็ที่ไปแกวัดอาหารนะคะ อันนี้ก็จะมีผลเลยนะคะ คือเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ นอกจากนั้นอันนี้เป็นเทอร์โมมิเตอร์แบบแท่งแก้วนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นเทอร์โมมิเตอร์แบบอินฟราเรดนะคะ อันนี้ที่ใช้วัดไข้ นิยมใช้ค่อนข้างที่จะมาก สาเหตุที่ไม่ใช้ประหลอดเนี่ย เพราะบางทีเนี่ยประหลอดมันเกิดการชำรุดแตกหัก สารประหลอดที่อยู่ในตัวกระเป๋อของเทอร์โมมิเตอร์มันจะออกมา พอมันออกมาก็เลยทำให้เกิดอันตรายได้นะ แต่ในเทอร์โมมิเตอร์แบบแท่งแก้วอ่ะ ข้างในเขาจะใส่เป็นแอลกอฮอล์ แล้วเขาก็จะใส่สีลงไปเพื่อให้เห็นชัดขึ้น เพราะจริงๆแอลกอฮอล์มันไม่มีสีไงนะลูกนะ ต่อมาเมื่อกี้ที่ครูพูดบอกว่า ใช้วัดแบบอินฟราเรดเฮ้ยทำไมเราถึงรู้ว่าอุณหภูมิร่างกายเราเท่าไหร่ อันนี้เป็นภาพนะ บางทีเขาก็มีเข้าตามแมคโครอ่ะเห็นไหมที่เขาบอกว่าให้เราสแกนหน้า แล้วมันขึ้นมาเป็นอุณหภูมิให้เขารู้ได้ไง เขาเช็คจากการแผ่รังสีความร้อนนะคะ เพราะว่ารังสีความร้อนในร่างกายของเรา เขาจะแผ่ออกมาในรูปแบบนี้ พอแผ่ออกมาในรูปแบบนี้นะคะ อินฟราเรดมันก็จะไปจับการทำงานของรังสี ในไอเนี้ยเป็นภาพถ่ายจริงๆเลยนะเด็กๆ พอไปจับนะคะ การทำงานของรังสี ก็เลยทำให้เห็นนะคะ รังสีที่มีความร้อนแพร่ออกมานั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอินฟราเรดนะคะ ที่ป้องกันนะวัดได้ว่ารังสีความร้อนที่แพร่ออกมาจากร่างกายเป็นยังไงนะคะ ปัจจุบันนิยมใช้นะคะ คือมันก็สะดวกอะฝาวัดด้วยประหลอดนะคะ ก็ใช้การยิงเข้าไปเลยนะคะ เราก็จะรู้อยู่แล้ว หรือว่าใช้จากการถ่ายภาพนะคะ ไม่ใช่ถ่ายภาพแบบไปยืนอะแล้วก็ให้ตัวของอันเนี้ยนะคะ เขาสามารถวัดออกมาได้นั่นเองนะ นี่ไงที่เราบอกว่าอินฟราเรดนะคะ ไออินฟราเรดพอเมื่อกี้มันเป็นภาพถ่ายเนาะ รังสีอินฟราเรดเนี่ยมันจะมีชื่อเรียกอย่างว่ารังสีแดงนะคะ รังสีที่ได้สีแดง ทีนี้รังสีชนิดนี้มันจะเป็นรังสีที่มีความร้อนนะคะ แล้วก็เป็นคลื่นแม่เหล็กที่มีความยาวคลื่นอยู่ระหว่างคลื่นวิทยุแล้วก็แสงนั่นเองนะคะ มีความถี่ในช่วงเดียวกับไมโครเวฟ ไมโครเวฟก็เป็นคลื่นรังสีอินฟราเรดนะลูกนะ ไมโครเวฟที่เราใช้งานในบ้านเรือนของเราเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอินฟราเรดเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะใช้ตัวเดียวกันคือรังสีใต้แดงหรือที่เราเรียกว่ารังสีความร้อนนั่นเองนะคะนอกจากนั้นนะคะ เราบอกแล้วว่าสสารทุกชนิดเนี่ย มันจะมีอุณหภูมิอยู่สูงสุดเลยนะ ติดลบต่ำสุดอยู่ที่ 200 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิร้อนสุดอยู่ที่ประมาณ 4,000 องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการปล่อยรังสีอินฟราเรดออกมานะคะ แล้วก็ถูกนำไปใช้กับการควบคุม กล้องอินฟราเรดอะกล้องอินฟราเรดเนี่ยจะทำให้เราสามารถมองเห็นวัตถุในที่ที่มันมีความมืดได้นะคะ อันนี้ก็ถูกนำไปประยุกต์ใช้นะ อย่างเราเข้าไปแล้วเฮ้ยมันมืดจังเลยนะคะ ถ้าเราใช้กล้องอินฟราเรดไปก็จะทำให้เราเห็นนะคะ เพราะว่ามันจะสามารถควบคุม การมองเห็นในที่มืดของเราได้นั่นเองสำหรับตัวของอินฟราเรดนะ นอกจากนั้นนะคะอินฟราเรดเราบอกว่าเฮ้ยเรามองเห็นสีของอินฟราเรดไหมไม่นะ เราจะไม่สามารถมองเห็นรังสีอินฟราเรดได้เลย แต่เราจะรู้สึกถึงความร้อนได้ เช่นสัตว์บางชนิดเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นงู งูเนี่ยเขาก็จะมีประสาทสัมผัสรังสีอินฟราเรดนะคะ เขาก็จะทราบว่าเฮ้ยทำไมเหยื่อเนี่ย มันอยู่ตรงไหน ที่เราบอกว่างูเนี่ยมันแลบลิ้นแลบลิ้นแลบลิ้นออกมา มันไม่ได้ระบายความร้อนนะ มันรับรังสีด้วยนะคะ เพราะว่าตัวสัตว์สมมติว่ากวางเนี่ยเขาก็จะมีความร้อนอยู่ที่ตัว พอมีความร้อนอยู่ที่ตัว งูเนี่ยมันได้รับปริมาณรังสีความร้อนของอินฟราเรดก็จะรู้เลยว่ากวางเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ แต่คนเราเนี่ยไม่รู้นะ แต่งูนะคะมันสามารถรับประสาทสัมผัสจากอินฟราเรดได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นเลยนะคะ ถ้าเรามาพูดถึงเนาะ ถ้าเกิดให้เด็กๆเนี่ยทำกิจกรรมการทดลองโดยการที่แบบว่าเอาน้ำแข็งมาใส่แล้ววัดอุณหภูมิ น้ำร้อนมาใส่แล้วก็วัดอุณหภูมิ การเคลื่อนลงของอุณหภูมิเนี่ยมันเกี่ยวข้องเลยก็คือปริมาณความร้อนนะคะ ถ้าปริมาณความร้อนมีความร้อนที่มากนะคะ อุณหภูมิก็จะสูงขึ้น มีความร้อนที่น้อยหรือต่ำ อุณหภูมิก็จะลดลงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะมีผลนั่นเองนะ เกี่ยวกับ เรื่องของอุณหภูมินั่นเองนะคะ เด็กๆ อันนี้เทอร์โมมิเตอร์นะ ที่เราบอกว่าเทอร์โมมิเตอร์ก็เป็นเครื่องมือใช้สำหรับวัดอุณหภูมิ หรือเราเรียกว่าระดับพลังงานความร้อนก็ได้นะคะ ซึ่งหน่วยวัดก็มีด้วยกันหลากหลายหน่วย แต่เราจะใช้ 3 หน่วยหลักๆ คือองศาเซลเซียส องศาฟาเรนไฮต์ แล้วก็เคลวินนั่นเอง ให้จำไว้องศาเซลเซียสถูกใช้ที่ไทยเยอะสุดนะคะ องศาฟาเรนไฮต์ใช้ที่อเมริกานะคะ แล้วก็จาเมกา เคลวินถูกนำมาใช้ในประเทศอังกฤษนะคะ แล้วแต่ใครที่เขาคิดค้นนะคะหน่วยของวัดได้ ประเทศนั้นๆก็มักจะใช้ของตนเองนะคะ ในประเทศไทยเนี่ย ก็จะนิยมใช้ที่เราบอกว่าเป็นองศา เซลเซียส องศาฟาเรนไฮต์ก็ใช้รู้อยู่แล้วประเทศอะไร แล้วก็เคลวิน แต่ว่าเคลวินเนี่ย มันจะใช้ที่อังกฤษค่อนข้างมาก แต่มันจะเป็นหน่วยมาตรฐานเลยนะคะ ที่ทั่วโลกถ้าเวลาที่เขามาประชุมกันเนี่ย เขาจะใช้เป็น เคลวิน นะคะ แต่ละประเทศจะต้องแปลงค่าออกมาให้เป็นเคลวิน เพราะว่าเคลวินจะเป็นหน่วยที่ใช้วัดมาตรฐาน ของสากลโลกเราเลยนะคะ ก็จะใช้ในส่วนของเคลวินนั่นเอง ทีนี้พอเราบอกว่าใช้ในส่วนของเคลวิน แล้วเราจะหาค่ากลางได้ยังไง หน่วยของอุณหภูมิเนี่ยมันก็มีองศาเซลเซียส องศาฟาเรนไฮต์ แล้วก็เคลวินใช่ไหม มันจะแบ่งจากหน่วยของมัน สูตรของมันคือ C ส่วน100 เท่ากับ F ลบ32ส่วน180 ถ้าหาฟาเรนไฮต์เป็นเคลวินก็ นะคะ ฟาเรนไฮต์ลบ32ส่วน180 เท่ากับ K ลบ273ส่วน100 นั่นเอง อันนี้เขาก็จะเป็นสูตรนะคะ ในการแปลง จากหน่วยหนึ่งไปยังอีกหน่วยหนึ่งนะคะ องศาเซลเซียสไปเป็นฟาเรนไฮต์ต้องทำยังไง ก็จะใช้สูตร C ส่วน100 เท่ากับ F ลบ32ส่วน180 แล้วถ้าต้องการเปลี่ยนฟาเรนไฮต์เป็นเคลวินล่ะนะคะ ก็ใช้ F ลบ32ส่วน180 เท่ากับ K ลบ273ส่วน100 นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการของเขานะ อันนี้นะคะ ก็จะกำหนดให้นะคะ C คืออะไร C ก็คือองศาเซลเซียส ส่วน F คือองศาฟาเรนไฮต์นะคะ แล้วก็ K ก็แทนในหน่วยของ เคลวินนั่นเองนะคะ เด็กๆ ค่ะ ต่อมานะ อันนี้ครูบอกว่า เดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้ทำ อุณหภูมิห้องเท่ากับ 30 องศา มีอุณหภูมิกี่เคลวิน เราเปลี่ยนอุณหภูมิ องศาเป็นเคลวินก็ใช้ส่วน C ส่วน 100 เท่ากับ K ลบ273ส่วน 100 แทนค่าเลย C ส่วน 100 เรายังไม่รู้ก็ทิ้งไว้ K ลบ273ส่วน 100 K 273 ก็แทนค่าไปเลยนะคะ ส่วน 100 เนี่ยเอามาแทนกันนะ เอา c ไปคูณกับ 100 ย้ายข้างมาตัดกันก็จะเหลือแต่ c อย่างเดียว เพราะฉะนั้น c จะเท่ากับ k ลบ 273 ทีเนี้ยเอามานะคะ ก็มันติดสมการอยู่นะคะ จากลบก็เอามาเป็นบวก เพราะฉะนั้นจะได้มาเท่ากับ c บวก 273 เท่ากับ k เพราะฉะนั้นในที่นี้แทนค่ามานะคะ 273 นะคะ ตัว k ก็คือ 30 บวก 273 30 บวก 273 ได้เท่าไหร่เด็กๆรู้ไหม ค่ะ เอา 30 บวก 273 นะคะ ก็ได้ออกมาเป็นเท่ากับ 303 เคลวินนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นห้องเรียนที่เราบอกว่ามีอุณหภูมิ 30 องศาก็จะมีค่าเท่ากับ 303 เคลวินนะคะ ก็ไม่ยากมากใช่ไหม เด็กๆน่าจะทำได้นะคะสำหรับอันนี้นะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ คราวนี้นะ เราก็รู้วิธีการหาไปแล้วนะคะ ความรู้ที่เราได้ในชั่วโมงนี้ ถ้าเราเอามาสรุปกันนะคะ เราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเทอร์โมมิเตอร์ใช้ในการวัดอุณหภูมิ มีด้วยกันหลากหลายแบบนะคะ แล้วอุณหภูมิมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้างนะคะ ที่ทำให้อุณหภูมิของสสารแต่ละชนิดมันไม่เหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาอธิบายสรุปเพิ่มเติมให้ฟังนะ ก็คือครูบอกว่าถ้าครูให้ความร้อนแก่น้ำหรือแก่อะไรก็แล้วแต่ มันก็จะมีพลังงานความร้อนใช่ไหม พอมีพลังงานความร้อนอุณหภูมิมันก็จะสูงขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าครูไปลดปริมาณความร้อนนะคะ แน่นอนเลยนะคะ อุณหภูมิจะไม่เท่าเดิมแล้วนะคะ อุณหภูมิของมันก็จะมีค่าเปลี่ยนแปลงไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ การที่อุณหภูมิมันเพิ่มหรือลดนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณนะคะของอุณหภูมินั้นๆนั่นเองนะคะ เช่นถ้าเราต้องการให้อุณหภูมิสูงเราก็เพิ่มความร้อนเข้าไป ต้องการให้อุณหภูมิต่ำเราก็ลดความร้อนลงมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอันที่มีผลเลยต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ ปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิจะมีด้วยกัน3ตัวคือมวลนะคะ ปริมาณความร้อนแล้วก็ชนิดของสสารนั่นเองนะคะ อันนี้นะจำไว้เลยนะจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ ว่าปัจจัยที่มีผลต่อการเพิ่ม หรือลดอุณหภูมิมีอะไรบ้าง มีมวลนะคะ มีปริมาณความร้อน แล้วก็มีชนิดของสสารนะคะ นั้นๆนะ มันก็เลยทำให้อุณหภูมิเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลานะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้ ครูก็หวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้นะ แล้วก็นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เราช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของโควิด-19 ก็อยากให้เด็กๆทุกคนหมั่นดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง อยู่บ้านอย่าลืมช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่นะคะ เล็กๆน้อยๆก็ช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่นะคะ แบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ และที่สำคัญใครเรียนไม่เข้าใจก็ inbox สอบถามมาได้ที่ครูโดยตรง หรืออาจจะดูคลิปเรียนย้อนหลังหรือศึกษาข้อมูลนะคะ จากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะ เด็กๆแล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน